สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำหน่อไม้ต้มกระดูกหมูกันนะคะ ต้มยังไงให้เข้าน้ำเข้าเนื้อ นิ่มนวลอร่อย เราไปเตรียมวัตถุดิบทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีหน่อไม้จีน กระดูกหมู เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นำหน่อไม้ไปล้างก่อนนะคะ จากนั้นก็มาใส่หม้อต้ม ใส่น้ำเปล่าให้ท่วมหน่อไม้ เราจะต้มเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ พอต้มหน่อไม้ครบเวลาแล้ว ก็ปิดแก๊ส เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้ไปล้างน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบนะคะ ล้างหน่อไม้เรียบร้อยแล้วก็พักให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ พักหน่อไม้ไว้ก่อนแล้วเราก็มาเจียวกระเทียม ใส่น้ำมันแล้วก็สับกระเทียมใส่ กระเทียมนี่ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบมากก็ใส่มากหน่อย พอกระเทียมหอมเหลืองแล้วเราก็ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ ปรุงรส ใส่เกลือสองช้อนชา ซอสหอยนางรม สามช้อนโต๊ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ผัดจนกระดูกหมูเขาสุกก่อนนะคะ ใส่หน่อไม้จีนลงไปผัด เราจะผัดไม่นานนะคะ ผัดแค่เข้ากัน ถ้าผัดนานก็จะทำให้ตัวของหน่อไม้แข็งได้ เป็นเมนูประหยัดอีกเมนูหนึ่งที่ต้มกินเอาไว้ได้หลายวันเลยค่ะ ผัดแค่พอให้เข้ากัน ก็เติมน้ำลงไปใส่น้ำให้ท่วมเลย ต้มหรือเคี่ยวไว้หลายๆวัน พอน้ำแห้งเราก็เติมน้ำไปได้อีกนะคะ จะทำให้ตัวหน่อไม้เขานิ่มนวลแล้วก็จะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ เขาจะเข้าน้ำเข้าเนื้อกันดี เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟ ใส่พริกไทย แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชี แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ